โอ้ย อากาศเริ่มหนาวแล้วนะเนี่ย โอ้ย แสดงให้เห็นว่าเนี่ยคือหน้าหนาวแล้ว ห่มผ้าหนาๆหน่อย เฮ้ย เดือนธันวา เดือนแห่งความสุข แต่ก็ แลกมาด้วยสภาพหน้าที่เริ่มแห้งแตก ปากก็ยังแตกเลยอ่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆนี่เอง ทาโลชั่นซะหน่อยดีกว่า อืม มาแล้ว อืม ดูสิ ผิวหน้าแห้งแห้ง เป็นขุยหมดแล้วเนี่ย ตามประวัติเขาบอกว่าซานตาคลอส จะ แจกของขวัญให้กับเด็กดี ในวันคริสต์มาสอีฟช่วงเย็น แล้วก็ข้ามคืนก็คือ ยี่สิบสี่ ธันวา วันนี้นี่นา โดยเราจะต้องแขวนถุงเท้าเอาไว้ เพื่อที่ ให้ซานตาคลอสเนี่ย ให้ของขวัญกับเราหรอ ต้องเตรียมถุงเท้าซะแล้ว มาแล้วถุงเท้าคู่ใจคู่ใหม่เลยนะเนี่ย เอาไว้ให้ซานตาคลอสให้ของขวัญ เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ซานต้าจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราแขวนถุงเท้าไว้ตรงนี้ ขอให้ซานต้ารู้จะได้ของขวัญที่ถูกใจ อุ๊ย เรายังไม่ได้ลองอธิษฐานขอพรจากซานตาคลอสเลยว่าจะขออะไรดีนะ อืม ขอกระเป๋าซาริโอสวยๆสักใบ ที่สะพายไปไหนหิ้วไปไหน ก็มีแต่คนทัก คนชมว่ากระเป๋าสวยจังเลย อยากได้ลายอะไรก็ได้ที่น่ารักน่ารัก มีขนฟูฟูได้ยิ่งดี โอมเพียง ขอให้ได้ทีเถอะ เที่ยงคืนสิบแปด เป็นเวลาที่ซานตาคลอส น่าจะเอาของขวัญมาให้แล้ว แล้วซานต้าอยู่ไหนอ่ะ ลองดูซะหน่อยดีกว่า ทำไมในถุงเท้ามันบอแบแบบนี้เนี่ย นี่ซานตาคลอสไม่เอาของขวัญให้หรอ อุ้ย เฮ้ย คุกกี้กล่องแดง มาจากซานต้าแน่เลยอะ เมื่อกี้ก่อนเข้านอนยังไม่มีนี่นา นี่เราได้ขนมเหรอ ตื่นเต้นนะเฮ้ย ได้คุกกี้มากินกล่องหนึ่งแล้ว แอบไปนอนต่อดีกว่า เผื่อซานต้าคลอสจะเอาอะไรมาให้อีก ซานตาคลอสจะโผล่มายังอ่ะ ง่วงนอนแล้วนะ นอนก่อนแล้วกัน ไม่เอาแล้ว เราจะไม่ยอมนอน เราจะเฝ้าซานตาคลอสอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ คอยดูนะ ถ้าซานต้าลงมาให้ของขวัญเมื่อไหร่นะ เราจะขอเซลฟี่คู่กับซานต้าคลอส แล้วเอารูปไปลงในอินสตาแกรมอวดทุกคนให้ได้เห็นเลยว่าบ้านเราเนี่ยมีซานต้าคลอสด้วย จะไม่หลับคอยดู อดทนไว้ อีกนิดเดียวเท่านั้น จะเช้าแล้ว ไม่เอา ไม่อยากออกไปวิ่ง อยากนอนเฉยๆ ไม่ตื่นไปเรียนด้วย โอ๊ย ฮะ เช้าเหรอเนี่ย โอ้โห ปวดหัวชะมัดเลย เฮ้ย กระเป๋า ของขวัญจากซานต้าเหรอ กระเป๋าวันมอนริบบอนด้วย จริงดิ สวยจัง ต้องโทรไปอวดเพื่อนซะหน่อยแหละ ว่าเราได้กระเป๋าจากซานต้าด้วย ฮัลโหล เราได้ของขวัญจากซานต้าคลอสด้วยนะ เป็น กระเป๋า อืมเราได้ของขวัญจากซานต้าคลอสด้วย เป็น ไอโฟน สิบสี่ Pro Max เป็นไง อิจฉาเปล่า แน่นอนเพราะว่าฉันเป็นเด็กดีไง <laughs> เย้กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าหายไป หายไปได้ยังไงอะซานต้าให้เราแล้วนะ แจกของขวัญให้กับเด็กดี
ให้กับเด็กดี
ไม่เป็นไร ยังเหลือคุกกี้อีกหนึ่งกล่อง เฮ้ย คุกกี้ก็ไม่เหลือหรอเนี่ย ซานตาคลอสค่ะ หนูขอโทษนะคะ ต่อไปนี้หนูจะไม่โกหกแล้วค่ะ หนูจะเป็นเด็กดี ได้โปรดเอากระเป๋ากับคุกกี้คืนมาเถอะนะคะ อ๋อไม่ทันแล้ว ยี่สิบห้าธันวาแล้ว ซานตาคลอสคงกลับไปแล้ว
สุดท้ายแล้ว แม้ว่าจะได้คุกกี้กับกระเป๋าเป็นของขวัญจากซานต้าคลอส แต่ด้วยความที่โกหกกับเพื่อนไป เลยทำให้ผิดกฎการเป็นเด็กดี น่าเสียดายมากๆเลย จะต้องรออีกทีก็ปีหน้าแน่